เมตร มีจุดรวมการจราจรจากทางด้านซ้าย
อันนี้ เป็นการทดสอบ
โปรดขับไปตามทางหลวง
ระบบ
6 กิโลเมตร
ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับของ CLS 53 นะครับ เนี่ยครับเราก็ใช้มือจับ สะกิดนิดนึง นะครับถ้ารถจับได้ว่ามีเส้นอยู่ด้านหน้าเนี่ยรถจะทำการ ขับตามเส้นนะครับโดยการกดปุ่มนี้นะฮะ กดปุ่มที่ Lane Keeping แล้วก็ Steering Assist นะครับแล้วรถจะทำการให้เราสะกิดพวงมาลัยนิดนึงเนี่ยครับ เนี่ยฮะ รถเข้าโค้งแล้วนะครับเข้าโค้งรถเข้าโค้งหักพวงมาลัยตามโค้งไปเรื่อยๆนะฮะเราไม่ได้ทำการหักพวงมาลัยนะครับ รถเข้าโค้งตามพวงมาลัยไปเรื่อยๆฮะเนี่ยฮะ พอ รถ สะกิดให้เราสะกิดพวงมาลัยนะฮะนิดเดียว นิดหนึ่ง รถจะรู้ว่าเราไม่หลับนะฮะ ก็ระบบใกล้ๆเคียงกับ Tesla ตอนนี้ความเร็วที่เราใช้อยู่ประมาณ100กิโลเมตรนะฮะทางด่วน แล้วก็ตั้งให้ห่างจากระยะคันหน้าประมาณ2ขีด นะฮะรถจะเตือนให้เราขับพวงมาลัยแต่เราก็ยังไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับ รถก็จะเข้าโค้งไปเรื่อยๆนี่ฮะระบบ Autopilot ของ Mercedes-Benz CLS 53 นะฮะ นี่ฮะ จับพวงมาลัยนิดนึง ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้หลับนะครับ เนี่ยฮะรถกำลังเริ่มเข้าโค้ง
ระวังในอีก 600 เมตร มีจุดรวมการจราจรจากทางด้านซ้าย
นี่ฮะ ก็เข้าโค้งได้ตามปกติวิ่งได้ตามปกติ นะฮะ ขยับพวงมาลัยนิดนึงรถก็จะกลับมาเป็นที่เดิม ตอนนี้เราใช้ความเร็ว100กิโลเมตรนะฮะ ล็อกความเร็วเป็นDistronic นะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆจับพวงมาลัยนิดนึง ก็ปกติครับใช้งานได้ปกติ ก็รถก็จะจับเลนนะฮะซ้ายขวา นะครับ มีเรดาร์มีกล้อง นะฮะ จับเลนนิดนึงนะครับโดยเข้าโค้งขวานะครับความเร็ว100โค้งขวาความเร็ว100นะครับ ไม่ได้จับนะครับ ไม่ได้จับพวงมาลัย สะดวกสบายครับ เรามีหน้าที่คือจริงๆตามหลักที่ผมใช้ระบบนี้ผมก็จะประคองมือไปด้วยนะครับ แต่นี่ก็คือทำให้เห็นดูว่า เขาก็สามารถ ขับขี่อัตโนมัติได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้า รถเตือนให้เราจับพวงมาลัย เกิน3ครั้งแล้วเราไม่จับพวงมาลัยนะครับรถจะทำการชะลอความเร็วลง แล้วก็จอดหยุดนิ่งแล้วก็พร้อมกับเปิดไฟฉุกเฉินนะครับตรงนี้นะครับเป็นระบบ ป้องกันของตัวรถเขานะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ